เฮ้ย ใจเย็นเพื่อนใจเย็น หักจิตหักใจเราบ้างผู้หญิงเนี่ยถ้าเขาไม่รักเราเนี่ย เราก็อย่าไปสนใจเขา โบราณเขาว่าเอาไว้นะเพื่อนรักคนที่เขารักเราดีกว่า โอกาสจะเจ็บช้ำน้ำใจมันไม่มีเชื่อข้าเชื่อข้าเถอะวะ
ข้าจะไปเชื่อเองได้ไงอะ
เฮ้ย
ว่าข้ารักเขาจริงๆอะดูดิมันทำกับข้าได้อย่างงี้
โอ้ยตายแล้ว
มันทิ้งอะไป
อกหักเสียงเหมือนกุมารเข้าเลยใจเย็นๆเชื่อข้าเชื่อข้าต้องใจเย็นๆหาอะไรกินก่อนมามามาแล้วมาแล้วมาแล้วมา กาแฟในของฉัน นี่ของแกก็คือน้ำส้มเอาไป
น้ำส้ม
ใช่นี่นี่
น้ำส้ม น้ำส้ม
เป็นอะไรน้ำน้ำส้มมากินได้ไม่มียาพิษ
น้ำส้มน้ำส้ม
เอาเอาเอาทำทำทำไมทำไมอะ เป็นอะไรวะ
ไม่ไง
เป็นอะไร
เห็นน้ำส้มทีไรนะคิดถึงแฟนอ่ะเชื่อไหมแฟนเคยทำน้ำส้มให้กินทุกเช้าทุกเช้าเลย
เออ โอ้โหตายแล้วเป็นเอามากแล้วมึงเนี่ยนี่ ตัดจิตตัดใจซะถ้าเองตัดใจไม่ได้นะเองก็จะเป็นอย่างนี้ไปตลอดชีวิตแหละจำไว้ ต้องรักคนที่เขารักเราดีกว่าเลิกไปหาใหม่เมียข้าเนี่ยไม่กล้ายุกยิกเลยนะพูดปุ๊บต้องหยุดต้องฟังนี่มันต้องรักเราเราจะไปรักมันจำเอาไว้
นี่พูดจริงอ่ะเนี่ย
พูดจริง
โอ้โหสุดยอดเลยเพื่อน
รักคนที่เขารักเราดีกว่า
โอ้โห
นี่ <laughs> ทำไมทำไมทำอย่างนี้ มันทิ้งข้าไปแล้วเว้ยเพื่อน
เองตัดใจซะเถิดนะ ข้าจะบอกให้ ไอ้เรื่องผู้หญิงเนี่ยมันมีเยอะแยะไป
แต่ข้ารักมันนะเว้ยมันอยู่กับข้ามาตั้งนานแล้วเนี่ย
เอ็งรักกันก็จริงอะแต่มันไม่รักเองอะสิ โบราณเขาบอกว่ารักคนที่เขารักเราดีกว่า
มันเคยได้ยินใครพูดมาก่อน
มึงจะร้องไห้ไปทำไมวะเราลูกผู้ชายเราต้องเข้มแข็ง
ไม่ได้ข้าไม่เข้มแข็ง
ไม่เข้มแข็ง
ข้าคิดถึงเขาอะดิ
โอ้ เอาใจอะมาอยู่ตรงนี้ดีกว่าอยู่กับเพื่อนกับฝูงไอ้เรื่องผู้หญิงอะหาที่ไหนก็หาได้มึงไปเสียใจทำไมมึงเชื่อข้า
ข้าเข้าใจเพื่อนข้าขอทำใจหน่อยเถอะวะ
เออ มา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  มา
ออกไปออกไปเลยเอาออกไปเลยเอาออกไป
เอาออกทำไมอะ
ข้าเห็นกาแฟแล้ว
ทำไมกาแฟในนี้มันมียาพิษหรือไง
ข้าคิด ข้าคิดถึงแฟนข้าตื่นเช้ามามันจะชงกาแฟกับขนมปังให้กินทุกวันเลยอะเห็นกาแฟแล้วคิดถึงอะไม่แล้ว
โอ้ไม่ไม่
ออกมาปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้อย่าเห็นนะปิดไว้ปิดไว้
โอ้ ย
ปิดไว้อย่าเห็นกาแฟ
นี่มึงเห็นกาแฟแค่นี้มึงร้องห่มร้องไห้ อยากกระถุยใส่หน้าเหลือเกินเนี่ยฮะมึงจะบ้าหรือไงไม่ต้องร้องห่มร้องไห้เอ็งเชื่อข้า เราลูกผู้ชายเราต้องตัดใจได้กับไอ้ผู้หญิงคนเดียว
เราต้องตัดใจให้ได้เพื่ออนาคตของเรา
ผู้หญิงอะเราไม่ต้องเอาแล้ว
เลิกสนใจผู้หญิง
ใช่
เพราะมีแต่คนหลอกลวง
แน่นอน
แต่ถ้าหากว่าเราสองคนเข้าใจกันมันจะมีแต่สิ่งดีๆใช่ไหมเพื่อน
แน่นอน
เฮ้ย เพื่อน
เฮ้ย
เอ็งเข้าใจข้าจริงนะ อย่างนั้นแล้วก็ เราสองคน
ยังไงดี
จะเข้าใจซึ่งกันและกัน
แน่นอนอยู่แล้ว
จริงนะเพื่อน
จริง
ไม่นะ
ๆหน่อยไง
ห้องน้ำแต่เพื่อน
ไม่ไป
ทำไมอ่ะ
มันไกลใต้โต๊ะดีกว่า
ใต้โต๊ะ
อืม
เพื่อน พบกับความสนุกสนานหลายรูปแบบ
มีทั้งหนังมีทั้งตลกมีทั้งรายการให้ท่านได้มีความสุขกันตลอดเวลาเลยนะครับใครอยากมีความสุขใครอยากมีรอยยิ้มเข้ามาชมกันได้เลยนะฮะที่ Right Comedy
ใครอยากได้เสียงหัวเราะ
ต้องมาที่นี่แฟนเพจครับ Right Comedy
กดไลค์กดแชร์
ไลท์คอมเมดี้สุดยอดเลยลูกเพีย